รถตู้ MPV ขนาดใหญ่ คันนี้เป็นรถครอบครัวที่เหมาะกับครอบครัวใหญ่ หรือจะใช้ในธุรกิจก็ดูดีหรูหราเดินทางสะดวกสบาย มาพร้อมความเป็นส่วนตัว เบาะนุ่มสบาย ฟังก์ชันครบ แอร์เย็นทั่วทั้งคัน ใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าน่าสนใจมากค่ะ เป็นรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะคะ Hyundai H1 2.5 Elite Gear Auto ปี 2016 ค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ กระจังหน้าโครเมียมสลับดำล้อมรอบด้วยกรอบโครเมียมค่ะ ไฟหน้ามัลติรีเฟลกเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วค่ะ เป็นสเปคเดิมจากโรงงานนะคะ กุญแจรีโมทมีมาให้ 2 ดอกครบเลยค่ะ กระจกข้างจะเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ มีไฟเลี้ยวในตัว ติดตั้งคิ้วกันสาดและฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคันเลย ประตูสไลด์ทั้งซ้ายและขวาค่ะ ความสูงของตัวรถจะอยู่ที่ 1.92 เมตรนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 กล้องมองหลัง เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลัง เวลาเปิดฝาท้ายความสูงจะเพิ่มเป็น2เมตร20นะคะ แถวที่ 4 สามารถปรับพับได้ เพิ่มพื้นที่วางของด้านหลังค่ะ รางเลื่อนค่อนข้างง่ายเลย ชุดอุปกรณ์อะไหล่แม่แรงจะอยู่ที่เบาะใต้คนขับ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีเบจค่ะ ประตูทุกบานจะมีขนาดใหญ่ขึ้นลงสะดวก กว้างขวาง มีที่นั่งขนาดใหญ่ทำให้การเดินทางไกลๆไม่เมื่อยนะคะ เบาะทุกตัวอยู่ในสภาพที่ดีค่ะ ภายในสะอาด พรมพื้นสะอาดเลยค่ะ เบาะแถวที่ 2 ตรงนี้สามารถปรับระดับแอร์ได้นะคะ ทุกแถวจะมีแอร์แยกให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีที่วางแขนทั้งสองข้างค่ะ เบาะตรงกลางพับเพื่อวางของวางแก้วน้ำได้แบบนี้ค่ะ หรือจะพับแบบนี้เพื่อเดินทะลุไปด้านหลังได้นะคะ เบาะแถวที่ 3 ก็ยังนั่งสบายอยู่นะคะ ด้วยตัวเบาะขนาดใหญ่และพับแบบนี้เพื่อไปแถวที่ 4 ได้ค่ะ มาถึงเบาะสุดท้ายนะคะ จะอยู่ด้านในสุด ลักษณะเบาะจะเป็นเหมือนโซฟานะคะ มีความนุ่ม นั่งสบายขาไม่งอค่ะ จะมีไฟด้านบนและช่องแอร์ค่ะ ด้านข้างจะมีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายทุกที่นั่งเลยละค่ะ เบาะแถวที่ 4 สามารถพับแบบนี้และเลื่อนเข้าออกได้นะคะ เพิ่มพื้นที่วางของด้านหลังได้อีกเยอะเลย คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำค่ะ ตกแต่งด้วยลายไม้ เลขไมล์ปัจจุบัน 198,000 กิโลเมตรนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีปุ่มเพิ่มลดเสียงที่พวงมาลัยนะคะ ปุ่มปรับกระจกด้านข้างและเซ็นทรัลล็อกค่ะ คันนี้ติดตั้งหน้าจอเพิ่มนะคะ เป็นหน้าจอ Android ระบบสัมผัส เชื่อมต่อมือถือ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ค่ะ ระบบปรับแอร์จะเป็นแบบมือหมุนแบบนี้นะคะ ใช้งานง่าย ๆเลย มีช่องเสียบ USB AUX นะคะ ด้านล่างก็จะมีช่องวางแก้วน้ำค่ะ ที่สามารถดึงออกมาได้นะคะ แล้วก็วางแก้วน้ำได้ 2 ฝั่ง และสามารถพับเก็บได้แบบนี้เลยค่ะ มีช่องใส่ของด้านหน้านะคะ แล้วก็สมุดคู่มือ Book Service นะคะ รถคันนี้เข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อวันที่ 16 สิงหาปีนี้นะคะ รถมีการเข้าศูนย์มาโดยตลอดเลยนะคะ ด้านบนเพดานนะคะ มีไฟส่องแผนที่ที่เก็บแว่นตา ม่านบังแดด และไฟแต่งหน้าค่ะ ไฟเพดานด้านหลังจะมีโหมดเปลี่ยนสีได้นะคะ ประตูสไลด์ง่ายมากเลยค่ะ ขึ้นลงง่ายนะคะ มีช่องหน้าต่างให้ตรงนี้ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี 175 แรงม้า ใช้งานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดค่ะ ตัวนี้ใช้งานง่ายทนทาน อะไหล่หาง่ายและราคาถูกนะคะ เดี๋ยวพาไปลองขับกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ห้องโดยสารกว้างปลอดโปร่งไม่อึดอัดเลย พวงมาลัยก็น้ำหนักเบาขับง่ายค่ะ การขับขี่แทบจะไม่ต่างอะไรกับรถ SUV เลยนะคะ วงเลี้ยวแคบ กะระยะได้ง่ายมากค่ะ ลักษณะการขับจะไม่เหมือนกับขับรถตู้ทั่วไปนะคะ ช่วงล่างก็ยังดียังนุ่มค่ะ ใครที่อยากได้รถครอบครัวขนาดใหญ่ 11 ที่นั่ง ไปด้วยกันได้ทั้งครอบครัว หรือจะใช้เป็นรถส่วนตัวได้นะคะ ใส่ของได้เยอะ นั่งสบายๆ ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ Hyundai H1 2.5 Elite ปี 2016 เกียร์ออโต้ ตัวรถจะเป็นสีดำค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล ราคาเพียง 529,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่กังวลเรื่องความกว้างของรถนะคะ ว่าจะจอดหน้าบ้านได้ไหมเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดมิติตัวรถให้ค่ะ หน้ากว้าง 1.92 เมตร ยาว 5.12 เมตร สูง 1.925 เมตรนะคะ ฝาท้ายเวลาเปิดจะสูงสุดได้ถึง 2.20 เมตรเลยค่ะ หรือจะเข้ามาดูรถจริงได้ที่ร้าน JUBCAR นะคะ search คำว่า JUBCAR ใน Google Map ได้เลยจ้า